สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่าผู้เดินมรรค ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ จิตเนี่ยไม่ใช่ของเราเพื่อนๆ จิตไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา จิตเนี่ยเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว จิตเป็นสังขตะ เราฝึกเพื่อให้มันหลุดจากการตั้งอาศัยในอารมณ์เพื่อนๆ ที่มันมาตั้งอาศัยในสี่ธาตุ เราละนันทิ เราขว้างทิ้ง เราทำให้กระจาย ไม่ทำให้เป็นกอง ทำให้มันหลุด หลุดแล้วจิตมันก็ไม่เกี่ยว ไม่ใช่อะไร มันเป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่รู้เรื่องอะไรเพื่อนๆ แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มารู้ มาหลง ตัวนี้ว่าเป็นตัวตน ตรงเนี้ยที่รู้ถึงความหลุดพ้น เพราะเขาเป็นคนเดินมรรค จริงๆ เขาเป็นคนเดินมรรคทั้งหมด เพราะเขาเป็นผู้เดินมรรค เป็นผู้ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏและเป็นผู้เดินมรรค สัตว์ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกลั้น ตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ วิญญาณไม่ได้แล่นไปท่องเที่ยวไป วิญญาณไม่รู้เรื่องเพื่อนๆ เป็นธาตุตามธรรมชาติ แต่สัตว์เนี่ยเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป สัตว์คือผู้ที่เข้ามาเป็นผู้มีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ทั้งห้านี้ <coughs> มันเป็นผู้มีความอยากความเพลินความพอใจในขันธ์ทั้งห้านี้ สิ่งสิ่งหนึ่ง ขณะที่มีความเพลินความอยากความพอใจ คือความยึดติด สัตว์ก็แปลว่ายึดติด สิ่งที่ยึดติด การยึดติดตรงเนี้ยเพื่อนๆ บัญญัติศัพท์เรียกสิ่งสิ่งหนึ่ง สิ่งสิ่งหนึ่งจึงถูกบัญญัติเรียกว่า สัตตะ สัตตา สัตโต หรือสัตตานัง อย่างนี้ฮะเพื่อนๆ ดังนั้นสัตว์เนี่ยเข้ามาหลงยึดตรงนี้ คนรู้เรื่องจริงๆ คือคนนี้ คือสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยฮะ คือสัตว์ วิญญาณเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไร วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยในรูปบ้าง เวทนาบ้าง สัญญาบ้าง สังขารบ้าง วิญญาณเป็นสิ่งเดียวที่สัตว์เข้ามาหลงยึด โดยไม่ปล่อยเลยสักครั้งเดียวเพื่อนๆ แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยยังปล่อยบ้าง คลายบ้าง จับบ้าง แต่อันเนี้ยถ้าดับปุ๊บจะจับจิตหรือวิญญาณดวงใหม่ตลอด วิญญาณเป็นกิริยาที่รู้แจ้ง แต่เป็นกิริยาที่รู้แจ้งของจิตนะฮะ จิต สิ่งที่เรียกว่าจิตบ้าง วิญญาณบ้าง มโนบ้างเนี่ย เรียกอันเดียวกันว่า แต่ในตัวอันเดียวกันเนี่ย เมื่อมันมีผัสสะกระทบ มันมีกิริยาที่รู้แจ้ง ตัวธรรมารมณ์เนี่ย ธัมมังเนี่ย นามธรรมสามตัวเนี้ย ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา ผัสสะเป็นเกิดให้สัญญา ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดสังขาร ผัสสะกระทบปุ๊บมีเวทนาสัญญาสังขารเกิดขึ้น การบัญญัติสามตัวนี้บัญญัติมาจากผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม กรรมคือวิญญาณฐิติสี่อย่าง เปรียบเหมือนผืนนา เปรียบกระทบปุ๊บ เปรียบคือธาตุนี้เกิดขึ้น รูปเกิด ผัสสะกระทบปุ๊บ เวทนาเกิด ผัสสะกระทบปุ๊บ